เคยไหมที่เห็นข่าวคนรอบตัวป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองโดยไม่ทันตั้งตัว วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกสาเหตุ สัญญาณเตือนที่สำคัญ และ 7 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณและคนที่คุณรักห่างไกลจากโรคนี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เพราะชีวิตคือชีวิตอีกครั้งนะครับ ผมพีทครับ
และแพมค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงภัยเงียบที่น่ากลัวมากๆ และเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิต และความพิการอันดับต้นๆทั่วโลกเลยนะคะ นั่นก็คือโรคหลอดเลือดสมองหรือ stroke ค่ะ
โอ้โห แพม ฟังแล้วน่ากังวลมากเลยนะครับ โรคหลอดเลือดสมองนี่มันคืออะไรกันแน่ครับ
โรคหลอดเลือดสมอง หรือที่หลายคนรู้จักในชื่ออัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย คือภาวะที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยงอย่างเฉียบพลันทำให้เซลล์สมองเสียหายและตายลงค่ะ ส่งผลกระทบต่อการทำงานของร่างกาย เช่นการเคลื่อนไหว การพูด หรือความทรงจำเลยนะคะ
ฟังดูรุนแรงมากเลยนะ แล้วมันมีกี่ประเภทครับแพม
หลักๆ มี 2 ประเภทค่ะพีท ประเภทแรกคือโรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตัน ischemic stroke ซึ่งเป็นประเภทที่พบมากที่สุด เกิดจากลิ่มเลือดไปอุดตันหลอดเลือดที่เลี้ยงสมองทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองส่วนนั้นไม่ได้ค่ะ ส่วนประเภทที่ 2 คือ โรคหลอดเลือดสมองแตก hemorrhagic stroke เกิดจากหลอดเลือดในสมองแตกทำให้มีเลือดออกไปกดเบียดเนื้อสมอง ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ
ฟังแล้วน่ากลัวทั้งสองแบบเลยนะ แล้วเราจะมีสัญญาณเตือนให้สังเกตยังไงบ้างครับแพมเผื่อจะได้ช่วยคนรอบข้างได้ทัน
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการจดจำสัญญาณเตือน และนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะเวลาคือสมอง ยิ่งได้รับการรักษาเร็วเท่าไหร่ โอกาสฟื้นตัวก็ยิ่งสูงขึ้นค่ะ สัญญาณเตือนที่สังเกตได้ง่ายคือ FAST ค่ะ
FAST เหรอครับ มีอะไรบ้างครับ
F มาจาก face drooping คือใบหน้าอ่อนแรงหรือมุมปากตกข้างเดียวค่ะ A มาจาก arm weakness คือแขนข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรง ยกไม่ขึ้น หรือยกได้ไม่สุดค่ะ S มาจาก speech difficulty คือพูดไม่ชัด พูดไม่ได้ พูดติดขัด หรือพูดผิดปกติไปจากเดิมค่ะ และสุดท้าย T มาจาก time to call 1669 หากพบสัญญาณใดสัญญาณหนึ่งเหล่านี้ ให้รีบโทร 1669 ทันที หรือนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเลยนะคะ
โอ้โห สัญญาณชัดเจนแบบนี้ต้องจำไว้เลยนะครับ แล้วสาเหตุหลักๆ ของโรคนี้คืออะไรครับแพม
สาเหตุหลักๆ เนี่ย มักเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสม และโรคประจำตัวบางชนิด เช่น โรคความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่สุดเลย หรือโรคเบาหวานที่น้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานาน จะทำลายผนังหลอดเลือดค่ะ นอกจากนี้ก็มีโรคไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด การสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก ภาวะอ้วนและน้ำหนักเกิน ขาดการออกกำลังกาย และความเครียดค่ะ ส่วนปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือกรรมพันธุ์และอายุค่ะ
ฟังดูหลายสาเหตุเลยนะครับ แล้วเราจะป้องกันโรคหลอดเลือดสมองได้ยังไงบ้างครับแพม มีวิธีไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ การป้องกันโรคหลอดเลือดสมองทำได้โดยการควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ และการมีวิถีชีวิตที่ healthy ค่ะ มี 7 วิธีที่เราสามารถทำได้เลย เริ่มที่ข้อแรก เทคนิคแรกคือ การควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ควรวัดความดันโลหิตสม่ำเสมอ กินยาตามแพทย์สั่งถ้ามีภาวะความดันโลหิตสูง และลดการกินเค็มค่ะ
สำคัญมากเลยนะเรื่องความดัน แล้วข้อ2ล่ะครับ
ข้อ 2 คือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานก็ต้องกินยาตามแพทย์สั่ง ควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย ตรวจน้ำตาลสม่ำเสมอ ส่วนคนทั่วไปก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารและเครื่องดื่มรสจัดค่ะ
จริงครับ น้ำตาลนี่ตัวร้ายเลย แล้วไขมันล่ะครับ
นั่นแหละค่ะ ข้อ 3 คือการควบคุมระดับไขมันในเลือดค่ะ เลือกกินอาหารที่มีไขมันดี ลดไขมันอิ่มตัว และไขมันทรานส์ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ
กินดีออกกำลังกายดีก็ช่วยได้เยอะเลยนะ แล้วอย่างเรื่องบุหรี่กับแอลกอฮอล์ล่ะครับ
นั่นคือข้อ 4 ค่ะ การงดสูบบุหรี่ และจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ การเลิกบุหรี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการลดความเสี่ยงเลยนะคะ ส่วนแอลกอฮอล์ก็จำกัดปริมาณให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมค่ะ
อันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองเลยนะครับ แล้วข้อ 5 ล่ะครับ
ข้อ 5 คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ ควรออกกำลังกายแบบ cardio เช่นเดินเร็ว วิ่ง ปั่นจักรยาน หรือว่ายน้ำอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 30 นาทีต่อวัน 5 วันต่อสัปดาห์ค่ะ
ฟังดูเป็นเรื่องที่ทำได้นะ ไม่ได้ยากจนเกินไป แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับ
นั่นเลยค่ะ ข้อ 6 คือ การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี โปรตีนไม่ติดมัน และไขมันดี ลดอาหารแปรรูป อาหารทอด และอาหารที่มีน้ำตาลสูง และสุดท้ายคือการจัดการความเครียดและพักผ่อนให้เพียงพอ หาเวลานอนหลับให้ได้ 7-9 ชั่วโมงต่อคืน และหาวิธีจัดการความเครียดที่เหมาะสม เช่นทำสมาธิ โยคะ หรือฟังเพลงค่ะ
โอ้โห
ทั้ง 7 วิธีนี้คือเคล็ดลับสำคัญในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองเลยนะครับแพม
ใช่เลยค่ะพีท การป้องกันโรคหลอดเลือดสมองเริ่มต้นที่ตัวเรานี่แหละค่ะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตตั้งแต่วันนี้ ไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงของโรคนี้เท่านั้น แต่ยังนำไปสู่สุขภาพที่ดี และชีวิตที่มีความสุขในระยะยาวอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณแพมมาก ๆ เลยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆ ในวันนี้ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านน่าจะได้แนวทางในการดูแลตัวเอง ให้ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมองกันแล้วนะครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะคุณผู้ฟังทุกคน การมีสุขภาพดีคือสิ่งล้ำค่าที่สุดค่ะ
สำหรับวันนี้ผมพีท
และแพมค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ